เปียโน หวานใจนิกกี้ถูกขุดเทียบภาพเก่าโดนวิจารณ์แรงทุบทั้งหน้า เป็นอีกหนึ่งสาวที่ตอนนี้ถูกจับตามองไม่น้อยเลยสำหรับเปียโนณิชาภัทรหวานใจของนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดี นิกกี้ ณฉัตรที่ถูกชาวเน็ตวิจารณ์ถึงใบหน้าของเธอสมัยก่อน จนเธอทนไม่ไหวต้องออกมาเคลียร์ผ่านทางไลฟ์สดใน TikTok ว่าที่เขาเขียนว่าไปทำอะไรกับหน้ามาดูเปลี่ยนไปเยอะมากๆ เห็นแล้วโมโหมาก ตื่นมาตกใจเลย เพราะคนเข้ามาดูครึ่งล้าน หนูโดนด่า เละเลยว่าหน้าแบบนี้ไม่ได้ทำแค่โบท็อกซ์หรอกนะจะทุบกรามมา คือหนูไม่ได้ทำนะ หนูฉีดโบท็อกซ์จริงๆ และที่ทำครั้งนั้นก็เป็นปีแล้ว แต่เขาเอารูปมาลงเพราะอาจจะเห็นกระแส แต่เราหลังไมค์ไปแล้วพี่เขาก็ขอโทษแล้ว หนูก็ยังมีแก้มเยอะอยู่นะ หนูไม่เล็กนะ ตอนนี้ก็ยังไม่มั่นใจกับแก้มอยู่ตลอด ตัวจริงหน้าก็ไม่ได้เรียวเลย แต่โดนคนคอมเมนต์แบบน่าเกลียดมาก อ่านแล้วเราแบบมันขนาดนั้นเลยหรอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น หนูพอใจกับหน้าหนูในตอนนี้นะคะ แต่ก็อยากฉีดอีกนิดนึง แต่พี่นิกกี้บอก พอแล้วเปียโน น่าจะเป็นตุ๊กตาปลาอยู่แล้ว พอแล้วหน้าเล็กแล้ว เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่ากว่าคนคนหนึ่งจะสดใสได้ใช่ไหม เวลาเราจะคอมเมนต์อะไร ก็คิดถึงจิตใจเขานิดนึง ทำไมต้องมานั่งดึงความสดใสของคนอื่นเขาลงมา มันไม่ได้เกิดมาแล้วสดใสเลยอะ ทุกคนก็ผ่านอะไรมาตั้งเยอะ ก็เรียกได้ว่าสาวเปียโนนั้นมีหน้าตาที่สวยอยู่แล้วล่ะค่ะ หากใครไม่ชอบก็อย่าบูลลี่กันเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเปียโนค่ะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและเข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ